สวนนงนุชพัทยาได้นำทีมจัดสวนมากกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าปรับปรุงภูมิทัศน์สถานทูตอิหร่านประจำประเทศไทย ณ สถานกงสุลใหญ่ สาธารณรัฐอิสลามอิหร่านประจำประเทศไทย ณ ถนนสุขุมวิท คลองตันเหนือ วัฒนากรุงเทพมหานคร โดยมีนายเซเยส ไลซาโนบาติ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านประจำประเทศไทย กล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานสวนนงนุชพัทยาที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณนายกำพลตันสัจจาที่ทำสวนในครั้งนี้ด้วยตนเอง ถือว่าเป็นการดีสำหรับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปี ความสัมพันธ์ไทยอิหร่าน การจัดสวนแบบ Friendship Garden ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นโอกาสที่ดีในการปรับพื้นที่ให้มีความสวยงามให้กับสถานทูตแห่งนี้ยังถือเป็นความสัมพันธ์ที่ดีของประเทศไทยและอิหร่านด้วยนายกำพลตันสัจจากล่าวว่าไทยกับอิหร่านมีความสัมพันธ์กันทางการทูตมายาวนานและทางสวนนงนุชพัทยาได้ใช้แนวคิด Friendship Garden ในการจัดสวนแห่งมิตรภาพและเป็นมิตรภาพฉันพี่น้องที่เจริญเติบโตมั่นคง ดังต้นไม้ที่ปลูกขึ้นทุกต้นในสถานที่แห่งนี้ สวนนงนุชพัทยานำบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการจัดสวนและนำต้นไม้นับพันต้นเข้าไปปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เกิดความสวยงามและเหมาะสมกับสิ่งก่อสร้างของสถานทูตสำหรับการปรับปรุงในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นสวนในสถานทูตแห่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นสวนสถานทูตลำดับที่ สิบสาม ซึ่งสวนนงนุชพัทยาได้เริ่มดำเนินการเข้าจัดสวนในสถานทูตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมระยะเวลากว่า ห้า ปี และยังคงมุ่งมั่นในการจัดสวนมิตรภาพตลอดไป
จะชอบนะครับ เพราะว่าสไตล์ที่ท่านทำ